สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับ สวัสดีปีใหม่พี่น้องนะครับมื้อนี้หากำลังได้เฮ็ดคลิปมื้อแรกพี่น้องเอ้ยเสียงกันจะนี่เบิด <laughs> เอาได้เมนูแซ่บๆครับเป็นเมนู
ต้มหอย
ต้มหอย เมนูแซ่บๆบ้านๆครับเอาพี่น้องท่านใดสนใจครับอย่าลืมเอาสำหรับปีใหม่ปีนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขสุขุสุขคนนะครับเด้อ
อืม
พอแล้วเนาะ
แม่น
ไปกินเลยครับ
หอยหยังพ่อดำ
หอยปากกว้าง หรือว่าหอยขัว หอยจำศีล
หอยโข่ง
แมนหอยโข่งนา รสชาติมันสิหวานๆครับ
อืม
แจ่วซีฟู้ดพอดำตำเองพี่น้องอืมเป็นแต่แซ่บขนาดเลย เมื่อนี้ก็สิเผาปลาต่อแต่ว่าปลาเบิดได้แหละ
โอ้ เอา
ปลาเผากินกับปลาเผาก็แซ่บครับแต่ว่าแจ่วพอดำบ่ได้ซีมมาเลยเอาเลย
ฮะ
บ่ได้ซีม
อืม
เข้ม แกงเขาหน่อย
นอกจากเค็มกับบ่มีรสชาติอื่นเลย
เข้มก่อน บ่ได้ซีมเนาะ ก็คือว่ามันถึกสูตรยังไง <laughs> มันบ่ได้เข้ม น้องว่ายจำหลายเชียว
อ๋อ
อืมอืม ตัวใหญ่หัวเต็มๆครับ อืม อันยำเค็มจำน้อยๆอืม มันสิแสบพอดีเลย
<laughs>
อืมครับ
สิ่งนิดเดียวนะ
อืม <laughs> แบบนี้เนาะ รสชาติมันก็จะ
เค็ม
เออเข้มก้อนแล้วก็ มีเผ็ด
ๆหวาน
แล้วก็มีหวานแล้วก็มีเปรี้ยว สี่รสชาติ
แต่ว่าหวานหอยโข่งมาก
และ แม่นบ่
อืม
แล้วก็สิมีอีกอันหนึ่ง หอมกระเทียมครับ หอมกระเทียมบ่แม่นอย่างอื่นเด้ มันจะมีต้นหอมกับกระเทียมนะที่เขาใส่ เพื่อให้มันหอมจำค่อยๆ <laughs> อืม พอดีอยู่กันยังว่าเค็ม ข้างป่าอ้อยยามมื้อแลงครับแดดกำลังส่อง
ข้างหน้านี่ก็จะเป็นทุ่งนา
อืม
สวนปาล์ม
ข้างๆก็เป็นสวนน้อย
แล้วก็ข้างนี้ก็เป็นทุ่งนา
อืมง่ายข้างในเป็นผีภาษา
แม่น
เป็นบางเมม เดี๋ยวไปเห็นแต่หลังคาสีชมพู <laughs> เห็นบ่
ข้างหลังนี่ก็จะเป็นคอกงัวเด้อค่ะ
อืมแซ่บคือเก่า
บ่เป็นคอกงัวสิคอกควาย
อืมเพิ่งเอาไปใส่แหละ
ควายสองตัวจ้องหน้ากันนะพ่อดำรู้บ่
อืม อืม กินปีใดปีใดก็แซ่บคือเก่า แม่นอยู่บ่
อืม
<laughs> ครับ โอ้เหลืองๆหวานๆ หอยโข่งนา กินเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ ร้านข้าวต้มพี่น้อง ใส่หัวสิงไข่แน่ แล้วก็ใส่มะขามนำ ให้มันเปรี้ยว อืมตัวยังไง ตัวยังไงปลาลงไม้เลย
อืม
เปรี้ยว บอกแล้วอ่ะของมันแซ่บ
รสชาติก็สิ หวานหวานเค็มเค็ม หวานนี่ หวานหอย เค็มนี่บ่ต้องพูดถึง
ตัวพี่น้อง <coughs> แซ่บตลอด ไม่มีเค็ม
แซ่บค่ะ
ช่วงนี้ครับก็สิเป็นน้องงัวน้องควาย เปิดให้บริการได้พี่น้องเด้อบัดนี้ ยังยาหนึ่งคนทรงปิด ผู้ใดกินท่านปีในกับท่านถูกว่าท่านกับบ่ท่าน
บ่ทันก็
จะเอามาเป็นยัง
ซื้อใหม่
เอาส่งจริงเลยเนาะ
แม่นค่ะ
อืม บอกเลยหน่วยไง หน่วยไงเหลือง นี่
อืม
จิ้มออกมาก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง <coughs> ผู้คนไม่เคยกินมันจะบอกว่าแซ่บ หวานเห็นไหม กันที่ว่าพูนได้กินตลอดเนาะก็แซ่บคือเก่า
หอย <coughs> หอยโข่งกับหอยเชอรี่คือกันบ่พ่อดำ
บ่คือใด
อันใดแซ่บกว่า
หอยโข่ง
เพราะว่าอันนี้หวานกว่าเหรอ
อืม
อื้อหือ
เฮ็ดเป็นกับแกล้มก็ดี กินกับข้าวก็ได้
อันนี้เอาไปก้อยได้บ่พ่อดำ
ได้ ถึงจาก พริกข้าวคั่ว หมกนาว ก้อยหอยปากกว้าง
อืม
อืม กินไปกินมา กะหนาว อืม ฟังเสียงลมพัด ใบอ้อย
จริงอยู่นี่แบบหนาว
อืม
อยู่เรือนนี่พอดี อากาศพอดี
แล้วลงมาหนาวเนาะเย็น
แม่น
กะธรรมดาพี่น้องไอ้ยามหนาว จำแห้งๆ
<laughs>
เป็นตาแซ่บกว่าดอก
ใส่บักนาวบ่นี่
ใช่เนาะ มะนาว เนาะ ตำมะนาวเนี่ย ตำบักพริกกระเทียมครับแล้วก็ เอาน้ำปลาลง แล้วก็ใส่ใบหอมแล้วก็บีบมะนาวหวดแล้วก็ชูรสแล้วก็น้ำตาลเห็ดแจ่วเห็ดง่ายๆครับแต่ว่าแซ่บนี่ สุดยอด
สุดยอด
นี่
แซ่บแรงค่ะ เรื่องแจ่วไว้ใจพ่อดำ ทุกคนสิบ่ผิดหวังถ้าพ่อดำเฮ็ดแจ่ว
อิ่มเหรอ
อิ่มคือกันค่ะ
ฝากกันด้วยครับ พี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนครับอย่าลืมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปพ่อดำครับ และก็อีกอย่าง เวลา พ่อดำขายของพ่อดำจะบ่ค่อยโทรกลับนะครับ แม่น
ถ้าพี่น้องโทรมารับอยู่
บางคน อืมรับเป็นบางเทื่อ
บางครั้ง แม่น แต่ถ้าให้โทรกลับบ่โทรกลับเด้อค่ะ เพราะว่ามันมีหลายเบอร์มันซ้อนกัน
อันนี้มี บ่แบบมีสิมีแบบว่าอัน เพิ่น โทรไปขายให้ลูกค้าหลอกลูกค้าโอนเงินมีเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่น
แม่นระมัดระวังกันนำครับเอ้าฝากน้องงัวแน่เป็นอาหารป่าตามฤดูกาลครับสำหรับปีนี้ก็เริ่มต้นใหม่เป็นปีใหม่
แม่น เป็นคนใหม่
เป็นคนใหม่ เห็นคนเก่าบ่ได้บ่
บ่ได้
บ่ได้เอาฝากครับอย่าลืมอุดหนุนซอยหลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เนาะ ก็ว่าพี่น้องบ่ได้ซื้อซอยเบิ่งพ่อดำคู่มือกันยังดี
แม่นกดไลค์ให้นำพี่น้อง
อืมกดไลค์ให้นำอย่าลืมนะครับเด้อระเบ้อเมื่อสกุลแม่นบ่
แม่นค่ะ
มามื้อใด
วันที่ห้าวันที่หกนู่นล่ะค่ะ
อ่าพี่น้องบางคนอาจจะถามหาเนาะบ่เห็นบ่าวระเบ้อลายมือแล้วเพิ่นเมื่อเที่ยวสกลครับเมื่อนำพ่อนำแม่เพิ่นเอาสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาครับลำๆรวยๆถูกหวยเลยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ